ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Art Ender นะครับ ช่องที่รักในการออกแบบตัวละครนะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาออกแบบตัวละครนักปาระเบิดนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามแล้วก็ไปรับชมกันพร้อมๆกันเลย เรามาดู character กันก่อนนะครับ ซึ่งนักปาระเบิด character ที่ผมออกแบบนั้นก็คือเป็นเด็กชายวัย สิบเจ็ด ปีนะครับ ซึ่งเป็นคนยุโรปนะครับ <coughs> ผมสีเหลือง อ่า ซึ่งเขาแต่งกายด้วยใส่หมวกแก๊ปแล้วก็เสื้อแจ็คเก็ตแบบมี hood คลุมหัวนะครับ แล้วก็สะพายกระเป๋าหนึ่งลูกนะครับ ในกระเป๋าเนี่ยก็มีระเบิดหลากหลายนะครับ อ่า แล้วพาหนะที่เขาใช้นะครับก็คือสเก็ตบอร์ดนะครับ ซึ่งสเก็ตบอร์ดเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ สเก็ตบอร์ดของเขาที่เขาใช้เนี่ยสามารถบิดได้นะครับ โดยการ อาจจะใส่ option ติดเทอร์โบนะครับ อ่า แล้วก็ใส่ถุงมือนะครับ แล้วก็ใส่กางเกงยีนขาสั้นนะครับ ใส่เสื้อยืดด้านในนะครับ เป็นเสื้อสีน้ำเงินนะครับ เขาชอบแต่งตัวที่มีสีฉูดฉาดนะครับ โดยหมวกของเขาเนี่ยจะเป็นสีรุ้งนะครับ โอเค ซึ่งผมบอกไว้เลยนะครับ การเทคนิคการปาระเบิดของเขานะครับ ระเบิดของเขาเนี่ยเป็นระเบิดที่เขาผลิตเองนะครับ ซึ่ง มีระเบิดหลายชนิดมากเลยนะครับ ผมจะมาแจกแจงให้ฟังนะครับ ระเบิดที่เขามีนั้นมาดูเป็นทีละสีกันเลยนะครับ <coughs> สีดำจะเป็น ระเบิด โจมตีธรรมดานะครับ ส่วนสีเทาก็จะเป็นระเบิดควันนะครับ ส่วนสีแดงก็จะเป็นระเบิดไฟนะครับ พี่ปาปุ๊บก็จะเป็นไฟ ลุกเหิมทั่วตัวนะครับ ส่วนสีน้ำเงินนะครับจะเป็นระเบิดสายฟ้านะครับปาไปปุ๊บจะเกิดสายฟ้าช็อตนะครับ ส่วนระเบิดสีเขียวนั้นเป็นระเบิดที่เป็นหมอกควันพิษนะครับ เมื่อมีใครสูดดมเข้าไปก็จะติดสถานะพิษนั่นเองนะครับ ส่วน ระเบิดสีม่วงนะครับ เป็นระเบิด reverse หรือระเบิดสลับตัวนั่นเองนะครับ เมื่อปาไปปุ๊บมันก็จะสลับตัวนะครับ ก็คือว่าสลับคนที่ปาไปยังระเบิดลูกนั้นได้เลยนะครับ เมื่อระเบิดลูกนั้นระเบิดไปแล้วนะครับ ก็ แต่ละชนิดเนี่ยก็สามารถใช้ต่างกันนะครับ ใช้ต่างเหตุการณ์ต่างเวลากันนะครับ เมื่อมาดูระเบิดแล้วนะครับ มาดู skill กันเลยดีกว่านะครับ skill ของตัวนี้เนี่ย skill แรกนะครับ เขาจะโยนระเบิดสีดำนะครับ ธรรมดานะครับ โยนออกไปรอบตัว โยนขึ้นไปนะครับ ให้ระเบิด ที่โยนไปนะครับโปรยตกลงมารอบๆตัวเป็นวงกลมนะครับ ใส่ตัวเองนะครับ เป็นวงกลมนะครับ เพื่อ ป้องกันตัวเองนะครับ เมื่อมีศัตรูเข้ามาระยะประชิดนะครับ ก็สามารถใช้ skill นี้เพื่อ ลอบโจมตีศัตรูได้นะครับ ระเบิดนี่คือระเบิดสีดำนะครับ ส่วน skill ที่สอง เป็น skill เอ่อสลับ เอ่อไม่ใช่สลับดิ skill ที่สองจะเป็น skill หลีก หลบหลีกนะครับซึ่ง skill นี้ สามารถ combo กับระเบิดดำก็ได้ระเบิดม่วงก็ได้นะครับซึ่ง ระเบิดดำเนี่ยก็สามารถโยนระเบิดเข้าไปด้านข้างด้านหลังนะครับเพื่อที่จะทำให้ เอ่อเร่งความเร็วหรือเปลี่ยนทิศทางของสเก็ตบอร์ดหรือว่าเปลี่ยนทิศทางตัวเองได้นะครับ เป็น skill ที่สามารถหลบหลีกได้เลยนะครับ สามารถโยนไปข้างถ้าอยากพุ่งไปข้างหน้านะครับก็โยนระเบิดสีดำไปด้านหลังเพื่อให้แรงระเบิดเนี่ยพุ่งตัวเองไปข้างหน้านะครับ และถ้าอยากไปด้านซ้ายนะครับก็โยนระเบิดไปด้านขวาเพื่อให้แรงระเบิดสะท้อนแล้วก็พุ่งไปด้านขวานั่นเองนะครับ skill สามนะครับก็คือ ระเบิดติดตามนะครับ สามารถ combo ได้ระเบิดดำก็ได้หรือระเบิดแดงก็ได้ระเบิดไฟก็ได้นะครับ แต่ไม่สามารถใช้ระเบิดพิษก็ได้นะครับใช้ได้แค่สองระเบิดก็คือระเบิดแดงกับระเบิดดำนะครับระเบิดไฟกับระเบิดธรรมดา skill ที่สี่นะครับ combo ได้ทั้งระเบิดสายฟ้า <coughs> ระเบิดพิษ ระเบิดไฟหรือระเบิดควันหรือระเบิด ดำธรรมดาก็ได้นะครับคือ skill ปาระเบิดตกกระทบหักเหนะครับเพื่อไม่ให้ศัตรูรู้นะครับว่าเราจะโยนระเบิดไปทางไหนนะครับอย่างเช่นผมโยนไปทางด้านหน้านะครับถ้า แต่ผมอยากให้ระเบิดนั้นนะกระโดนไปด้านขวาผมก็ปาระเบิดอีกลูกนึงกระทบเหมือนยิงลูกสนุก แล้วลูกสนุกก็จะออกซ้ายออกขวานะครับไม่ใช่มันคือมุมหักเหที่ทำให้คาดเดาไม่ได้นั่นเองนะครับ สมมติว่าถ้ายิงสายฟ้าไปซ้ายนะครับไฟไปขวานะครับก็สามารถทำ damage สายฟ้าให้ชาได้แล้วก็โดน damage ไฟเผาหรือว่า damage ระเบิดธรรมดาได้เลยนะครับ ส่วนอันอ่า skill สุดท้ายคือ ultimate นะครับ ultimate นะครับก็คือ ใช้สเก็ตบอร์ดนะครับเร่งความเร็วสูงสุดนะครับเทอร์โบนะครับลอยขึ้นไปบนฟ้านะครับแล้วก็โปรยระเบิดธรรมดาหรือระเบิดไฟลงมานะครับสามารถใช้ได้สองระเบิดนั่นเองนะครับก็คือระเบิดไฟกับระเบิดธรรมดานะครับ ลอยขึ้นไปสูงนะครับแล้วก็โปรยลงมาเหมือนเม็ดฝนลงมาหาใหญ่เลยนะครับเป็นหาระเบิดนะครับนี่คือ ultimate นะครับ skill ก็มีเท่านี้นะครับ <coughs> โอเคนะครับ เอ่อ ตอนนี้เนี่ยผมก็จะออกแบบตัวละครจะครบแล้วนะครับที่ผมวางไว้นะครับนี่คือนักปาระเบิดนะครับส่วน ที่ยังไม่ได้ออกแบบก็คือนักบวช เผ่าคนแคะเผ่าอ่าสุคิบัสและก็เบมอสนะครับ ถ้าอยากให้ผมออกแบบตัวละครอะไรอีกก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูระเบิดแต่ละชนิดกันนะครับ ที่ผมกล่าวไว้ในข้างต้นต้นคลิปนะครับ ว่าแต่ละสีเนี่ยจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงบ้างครับนะ ส่วนระเบิดดำๆเนี่ยผมก็ร่างไว้ให้ดูก่อนนะครับ แต่ยังไม่ได้ลงสีนะครับ แต่ว่าเบสมันก็จะมาจากระเบิดสีดำนะครับ ซึ่งตัวละครของเราเนี่ยสามารถเอาไปปรับแต่งจนเป็นระเบิดอย่างอื่นได้เลยทีเดียวนะครับ โอเค โอเคนะครับ มาลงสีเสร็จแล้วนะครับ โอเค สีเขียวนี่ก็คือระเบิดพิษนะครับ ส่วนสีแดงระเบิดไฟนะครับ ส่วนสีม่วงระเบิดสาบตัว ส่วนสีน้ำเงินระเบิดสายฟ้า ส่วนสีดำนี่ไอ้ไม่ใช่ดำนี่คือระเบิด สีเออ นี่คือระเบิดสีดำนี่คือระเบิดโจมตีนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ออกแบบตัวละครระเบิดนะครับ ถ้าอยากให้ผมออกแบบตัวอะไรอีกคอมเมนต์ได้เลยนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน